อายุถึง20กันหรือยังเนี่ย เดี๋ยวเขาตรวจบัตรนะครับที่เที่ยว แต่19 19ได้ดูหน้านี่ก็ประมาณ19เมื่อกี้ดิวเขาร้องไปแล้วตามจริงเตรียมหมอกหรือควันมา หมอกจางๆและควัน แต่พอร้องไปแล้วนะ แล้วพี่ข้างหลังบอกว่าอยากได้เพลงเร็วๆดีป่ะ อย่ามาจิ๊จ๊ะได้ป่ะ ได้ไหม อ่ะ โอ้คนเยอะมองไม่เห็นคนเลยอะ
น่าเอ็นดูเนาะ
เฮีย ขอดูมือหน่อยแล้ว อย่าโกรธกันเลย ยกโทษที่ฉันที่ทำผิดไป อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหม ต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหม ให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม บอกว่าได้แล้ว อย่ามาคิดใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เธอเพียงเป็นตาจะดีกว่าไหมฉันรู้เธอแต่ว่าที่ใจฉันคงต้องไป อย่ามาคิดใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เธอเพียงเป็นตาจะดีกว่าไหมฉันรู้เธอแต่ว่าที่ใจฉันคงต้องไป สุดๆเลยอ่ะ ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหม ให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม พร้อมกันดังๆนะฮะ อย่ามาซีใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เธอที่เป็นตาแต่จะคิดความหมายฉันรู้เขาแต่ว่าซีใจฉันคงต้องไป เราอยากกระซิบจะได้ยินเสียงหัวใจเต้น อย่ามาซีใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เธอที่เป็นตาแต่จะคิดความหมายฉันรู้เขาแต่ว่าซีใจฉันคงต้องไป อย่ามาซีใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เราคือเป็นตาแต่จะดีกว่าไหมฉันรู้เขาแต่ว่าซีใจฉันคงต้องไป เหนื่อยแล้วแน่เลยเด็กๆอ่ะ แค่โยกก็พอ ฉันคงต้องแต่ว่าซีใจฉันคงต้องไป เหมือนอะไรรู้ป่ะ